8 ท่าสำหรับผู้ชายที่อยากที่จะลดไขมันว่าจะต้องเล่นท่าอะไรบ้างเซตยังไงเล่นยังไงวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูท่าออกกำลังกายนะครับสิ่งที่ผมเนี่ยจะต้องเตือนทุกๆคนก่อนเลยนะครับคือการที่เราจะต้องรู้ว่าการออกกำลังกายท่านี้โดนกล้ามเนื้อมัดไหนบ้างไม่ได้แปลว่าคุณเองเนี่ยเลือกท่าที่ผมที่จะอธิบายต่อไปนี้นะครับแล้วคุณทำตามไปเรื่อยแค่ท่าเหมือนการทำท่าเหมือนไม่ได้แปลว่าคุณทำท่าถูกนะครับการทำท่าถูกคือคุณใช้กล้ามเนื้ออย่างถูกต้องแบบ 100% นั่นเองครับผมไม่ได้แปลว่าผมแนะนำไปว่าต้องเล่นท่านี้แล้วคุณเล่นทำตามเฉยๆโดยที่คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะโฟกัสกล้ามเนื้อได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกๆคนเลยนะครับคือคุณเองเนี่ยจะต้องโฟกัสกล้ามเนื้อให้ได้ใช้กล้ามเนื้อให้เป็นเดี๋ยวเราไปดูท่าแรกกันเลยครับท่าแรกนะครับคือท่า Barbell Bench Press นะครับ วิธีการเล่นที่ถูกต้องนะครับและให้ได้ผลอย่าง 100% คือการที่คุณเนี่ยจะต้องล็อกสะบักให้เป็นก่อนการล็อกสะบักเป็นทำให้คุณเองเนี่ยสามารถที่จะเล่นแล้วโดนกล้ามเนื้อหน้าอกได้อย่าง 100% นั่นเองครับซึ่งท่า Barbell Bench Press นะครับสำหรับคนที่อยากลดไขมันเนี่ยทำไมผมจึงแนะนำให้เล่นเพราะว่าท่านี้นะครับจะกระตุ้นกล้ามเนื้อหน้าอกบริเวณตรงกลางตรงนี้บางคนเองเนี่ยที่มีไขมันค่อนข้างเยอะนะครับหน้าอกของเขาเนี่ยก็จะห้อยซึ่งเล่นท่านี้เนี่ยมันจะทำให้หน้าอกเต่งตึงตรงนี้นะครับผมแล้วยังสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกให้เป็นลักษณะนี้ด้วยวิธีการเล่นนะครับคือนอนลงไปเลยนะครับจากนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือการล็อกสะบักก่อนถ้าเกิดว่าคุณล็อกสะบักเป็นเนี่ยคุณสามารถที่จะเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกแล้วโดน 100% นั่นเองครับการจับบาร์นะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มีบาร์ที่เป็นลักษณะนี้มันจะมี marker อยู่ทีนี้ให้ใช้นิ้วโป้งคืบหนึ่งนะครับผมจับไปที่ marker ของเราเป็นลักษณะนี้ถ้าสำหรับคนเบื้องต้นเนี่ยจะมีอยู่2แบบคือการกำบางคนกำแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำแบบนี้แล้วเกร็ง forearm ทำได้ไม่ผิดแต่อีกแบบหนึ่งก็คือเอานิ้วโป้งครอบด้านบนเป็นลักษณะนี้การครอบอย่างนี้ทำให้ forearm เนี่ยมันคลายออกทำให้เวลาที่คุณเล่นเนี่ยมันสามารถที่จะโดนกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยได้ง่ายขึ้นแต่ข้อเสียก็มีถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่แข็งแรงนะครับมันจะทำให้ข้อมือของคุณเนี่ยรับภาระเยอะแล้วสุดท้ายเองเนี่ยอาจจะเจ็บข้อมือเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีประสบการณ์ขึ้นมานิดนึงแต่สิ่งที่ผมแนะนำเลยคือให้วางบาร์เนี่ยอยู่ที่สันมือของเราที่เป็นลักษณะนี้ให้ลงตรงกระดูกเต็มๆจะทำให้คุณเองเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้หนักขึ้นจากนั้นนะครับเอาบาร์ออกมา ทีนี้ทุกอย่างสำคัญหมดนะครับการเอาบาร์ออกมาแล้วเราต้องดูที่ขาของเราขาของเราเนี่ยถ้าเกิดวางแคบเกินไปตัวเราก็จะเซต้องกว้างออกมานิดนึงเพื่อทำให้ตัวของเราเนี่ย balance ได้มั่นคงนั่นเองจากนั้นนะครับดูที่บาร์ให้ดีเวลาที่เราเล่นนะครับเราจะลดระดับบาร์ของเราลงนะครับ ให้ตรงราวนมของเราเป็นลักษณะนี้ห้ามต่ำเกินไปถ้าต่ำเกินไปเนี่ยมันจะดันยากแล้วก็ไม่โดนกล้ามเนื้อหน้าอกด้วยสูงเกินไปก็จะโดนบ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยลงบริเวณราวนมของเรา จากนั้นดันขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณล็อกสะบักนะครับเวลาที่ดันขึ้นเนี่ยหน้าอกของคุณเนี่ยจะทำงานอย่างเต็มที่แต่ถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยไม่ล็อกสะบักเวลาดันขึ้นมันจะห่อไหล่นะครับเพราะฉะนั้นล็อกสะบัก ทีนี้เวลาลงบางคนนะครับอาจจะเห็นว่าการลงเนี่ยลงไปติดหน้าอกเลยแบบนี้ บางคนลงได้แต่บางคนลงไม่ได้เพราะว่าหัวไหล่ของเขาเนี่ยอาจจะตึงถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มีอาการตึงมากๆไม่จำเป็นต้องลงสุดอาจจะขึ้นมาเล็กน้อยแล้วดัน นะครับอาจจะลงไม่สุดก็ได้ เนี่ยเป็นลักษณะนี้แล้วดันขึ้นนะครับอันนี้ต้องอยู่ที่ว่า feeling ของคุณแล้วล่ะว่าลงไปแล้วรู้สึกยังไงผมแนะนำว่าให้ดูตัวเองเป็นหลักโอเคทีนี้ เวลาเล่นนะครับเราลองดู posture ให้ดีพอถ้าเซตท่าทุกอย่างถูกปุ๊บอะหลังของเราจะมีช่องลอดได้เป็นลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ล็อกสะบักปุ๊บ เนี่ยหลังมันจะติดกระเบาะเลยไอ้อย่างเงี้ยแน่นอนแล้วว่าคุณทำท่าเหมือนเห็นไหมท่าทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่กล้ามเนื้อของคุณไม่ทำงานเท่ากับว่าผิด เพราะฉะนั้นล็อกสะบัก นะครับ ลง ปุ๊บเป็นลักษณะนี้ดันขึ้นแล้วเกร็งหน้าอกนะครับลงช้าๆดันขึ้น แล้วเกร็งเพราะฉะนั้นท่านี้ก็เป็นท่าแรกนะครับที่กระตุ้นกล้ามเนื้อหน้าอกของคุณเนี่ยได้ดีมากๆจะเหมาะสำหรับคนที่อยากลดไขมันนะครับผม สำหรับท่าที่2นะครับคือท่า Incline Dumbbell Press นะครับ ท่านี้นะครับจะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าอกข้างบนตรงนี้ซึ่งผู้ชายที่อยากลดไขมันเนี่ยควรเล่นเลยครับเพราะว่าบางคนเองเนี่ยบอกว่าหน้าอกของเราห้อยใช่ไหมเราก็คิดว่าต้องไปเล่นหน้าอกข้างล่างถูกป่ะจริงๆแล้วผิดนะครับยิ่งไปเล่นหน้าอกข้างล่างมากเท่าไหร่นมยิ่งห้อยเพราะว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันจะยิ่งตกลงพื้นหมายความว่าแรงโน้มถ่วงของเราเนี่ยมันทิ้งลงพื้นนะครับเห็นไหมครับว่าสิ่งที่มันจะตรงข้ามกันที่ควรที่จะเล่นเนี่ยคือดึงกล้ามเนื้อหน้าอกข้างบนขึ้นเพื่อทำให้หน้าอกของเขาเนี่ยดึงขึ้นมานี่เป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่ผมแนะนำว่าคนที่อยากที่จะลดไขมันโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยเล่นนะครับทีนี้วิธีการเล่นนะครับคือเราจะต้องปรับเบาะเนี่ยอยู่ที่30 องศาการปรับเบาะที่30 องศาจะทำให้กล้ามเนื้อหน้าอกข้างบนของคุณเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่ถ้าเซตสูงกว่านี้จะเกิดอะไรขึ้นหัวไหล่ด้านหน้าใช้งานมากขึ้นกล้ามเนื้อหน้าอกข้างบนใช้งานน้อยลงเพราะฉะนั้น30 องศานะครับจะดีที่สุดมีผลวิจัยรับรองนะวิธีการเล่นนะครับเราจะถือดัมเบล2ข้างเป็นลักษณะนี้จากนั้นนอนลงมาเลย วิธีการเล่นนะครับเราจะดันดัมเบลขึ้นมาก่อนนะครับเวลาเซต ทีนี้ล็อกสะบักเหมือนเดิมนะครับมีช่องลอดด้านหลังได้เป็นลักษณะนี้ยึดเท้าให้แน่นทีนี้เราจะมาดูที่ดัมเบลของเราเนี่ยจะเฉียงเข้าหากันเล็กน้อยเป็นลักษณะนี้นะครับผมถ้าเกิดเราหมุนอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นกล้ามเนื้อของเราทำงานเยอะขึ้นเราควรที่จะหมุนเข้ามาเล็กน้อยนะครับทำให้กล้ามเนื้อหน้าอกของเราเนี่ยทำงานได้มากขึ้นนั่นเองทีนี้เวลาที่เราลดดัมเบลลงเราจะลดศอกลงเนี่ยให้อยู่ที่45องศานะครับหรือว่าศอกเนี่ยระนาบเดียวกับราวนมของเราทีนี้เวลาที่เราลงนะครับลงให้ลึกที่สุดนะครับเท่าที่เราจะลงได้จากนั้นดันขึ้นมา แล้วประกบกัน การประกบกันเนี่ยให้ดูที่ศอกอย่าดูที่ดัมเบล ศอกของเรายิ่งเข้าหากลางลำตัวมากเท่าไหร่นะครับ จะยิ่งทำให้กล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยทำงานมากยิ่งขึ้น บางคนเองเนี่ยคิดว่าไปดูที่ดัมเบล ดัมเบลชิดกันอย่างเงี้ย บางคนอาจจะงอศอกก็ได้ เป็นลักษณะนี้ถูกไหมมันทำได้ แต่กล้ามเนื้อหน้าอกมันไม่โดน มันไม่ได้ทำงานอย่าง 100%การที่กล้ามเนื้อหน้าอกจะทำงานได้อย่าง 100%คือศอกนะครับ บีบเข้าหากลางลำตัวของเราเป็นลักษณะนี้ พร้อมกับดัมเบลเนี่ยคุณจะเฉียงเข้าเป็นลักษณะนี้ ทีนี้ลงช้าๆลึกๆ เท่าที่เราจะลงไหว จากนั้นดันขึ้น แล้วประกบเข้าหากัน แล้วเกร็งค้างไว้นิดนึงเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค เยี่ยมครับสำหรับท่าที่3นะครับคือท่า Lat Machine Pull Down นะครับ ท่านี้นะครับจะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อปีกของเราบริเวณนี้นะครับผมทำไมผมถึงให้เล่นท่านี้ เพราะว่าคนที่มีไขมันเยอะจะมีปีกเนี่ยค่อนข้างเยอะ คุณลองสังเกตก็ได้ว่าคุณเองเนี่ยมีปีกห้อยๆตรงนี้ถูกไหมการเล่นท่านี้นะครับจะทำให้กล้ามเนื้อตรงปีกของเราเนี่ยกระชับนั่นเองครับผมมาดูวิธีเซตกันนะครับ เราต้องใช้เครื่อง Lat Pull Down Machine นะครับผมเป็นลักษณะนี้ จากนั้นนะครับการจับจะสำคัญมาก การจับนะครับเราต้องจับให้กว้างกว่าหัวไหล่ของเราเล็กน้อยนะครับ อย่าจับกว้างเกินไป เพราะ key สำคัญของท่านี้คือการที่คุณเองเนี่ยเวลาที่ดึงเข้ามาศอกของคุณเนี่ยจะต้องเข้ามาตรงบริเวณกลางลำตัว หรือว่าบีบศอกเนี่ยให้ใกล้ลำตัวที่สุดนั่นเองครับผม กล้ามเนื้อแรดหรือว่ากล้ามเนื้อปีกของคุณเนี่ยจะทำงานมากที่สุดนั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นจับกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ วิธีการจับก็สำคัญเช่นกัน ถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยจับโดยที่เอานิ้วโป้งกำเป็นลักษณะนี้นะครับผม จะทำให้ forearm ของคุณเนี่ยทำงานเยอะมาก เราเอานิ้วโป้งครอบก็จะเป็นการใช้เทคนิคหนึ่งนะครับที่ทำให้ลดแรงกำของ forearm ลง ข้อเสียก็อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับคือการทำแบบนี้จะทำให้แรงดึงของเราอาจจะน้อยลง แต่ข้อดีคือคุณอาจจะโดนกล้ามเนื้อแรดมากขึ้น อันนี้เป็นเทคนิคนะ แล้วแต่คนถนัด เวลาที่คุณเซตนะครับผมนั่งลงไปเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเองอยากจะเล่นให้โดนนะครับ เวลาที่คุณดึงบาร์ลงให้ออกแรงที่ศอกของคุณอ่ะดึงลงมานะครับใช้ออกแรงที่ศอกนะครับแล้วดึงมาบริเวณกล้ามเนื้อหน้าอกข้างบนของคุณ ดึงให้ใกล้กล้ามเนื้อหน้าอกข้างบนที่สุด แล้วบีบกล้ามเนื้อแรดแล้วต้านช้าๆเวลาต้านใช้กล้ามเนื้อแรดต้านขึ้นไปนะครับอย่าใช้กล้ามเนื้อไบเซปหรือว่าหน้าแขนของเราเป็นตัวต้าน จากนั้นดึงลงมาใหม่นะครับแล้วเกร็งกล้ามเนื้อแรดนะครับแล้วต้านช้าๆโอเค เท่านี้นะครับปีกของคุณนะครับก็จะกระชับขึ้นแน่นอนครับท่าที่4นะครับคือท่า bent over row นะครับ ท่านี้นะครับจะโดนกล้ามเนื้อแรดหรือว่ากล้ามเนื้อปีกของเรานะครับแต่ยังมีกล้ามเนื้ออื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็น rhomboid ที่เป็นกล้ามเนื้อชิ้นรองหรือว่า trapezius นะครับผมท่านี้นะครับก็เหมือนเดิมคนที่มีไขมันบริเวณปีกเยอะหรือว่าหลังเนี่ยที่ไม่กระชับท่านี้จะสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมันได้ดีมากๆครับวิธีการเซตนะครับเราจะต้องใช้บาร์ที่เป็นลักษณะนี้จากนั้นเนี่ยการจับจะสำคัญมากถ้าเกิดว่าเราจับบาร์กว้างเกินไปเวลาที่เราดึงเราจะบีบศอกเข้าหากลางลำตัวไม่ได้และทำให้กล้ามเนื้อแรดของคุณเนี่ยใช้งานน้อยลงเพราะฉะนั้นนะครับเวลาจับบาร์นะครับอาจจะจับบาร์เนี่ยกว้างกว่าหัวไหล่ของเราเล็กน้อยแบบเล็กน้อยจริงๆนะครับผมหรือว่าเวลาที่เรายืนแล้วทาบไปที่บาร์เนี่ยเราอาจจะจับบาร์นะครับบริเวณนอกหัวเข่าของเราหรือว่าบริเวณหน้าขาของเราแต่ต้องจับข้างนอกนะจากนั้นดึงบาร์ออกมาเลย ถอยออกมาประมาณ2ก้าวล็อกสะบักแล้ว depress หรือว่ากดไหล่ลง เวลาที่โน้มตัวลงนะครับสำคัญมากๆ บางคนอาจจะก้มลงไปเลย แต่จริงๆแล้วผิดนะฮะเราต้องดึงสะโพกมาด้านหลังก่อน เพื่อให้บาร์เบลของเราเนี่ยอยู่บริเวณกลางลำตัว เพื่อทำให้หลังของเราเนี่ยปลอดภัยมากที่สุด จากนั้นโน้มตัวลงนะครับ45 องศาประมาณนี้ห้ามขึ้นมากกว่านั้น จากนั้นนะครับเราจะดึงบาร์นะครับเข้าหาบริเวณสะดือของเรา แล้วหุบศอก ออกแรงที่ศอกให้ใช้ศอกเป็นตัวดึง แล้วบีบกล้ามเนื้อและกล้ามเนื้อ rhomboid แล้วก็กล้ามเนื้อ trap นะครับผม แล้วตามช้าเวลาที่ยืดนะครับยืดลงไปให้สุดแต่ยังล็อกสะบักอยู่ไม่ห่อไหล่นะครับถ้าเกิดว่าห่อไหล่เป็นลักษณะนี้เห็นไหมว่าหลังของเราก็จะโค้งอาจจะมีโอกาสที่จะปวดหลังได้มากเลยนะครับอันนี้สำคัญมากล็อกสะบักนะครับเกร็งท้องดึงบาร์เข้าหาบริเวณสะดือแล้วบีบกล้ามเนื้อให้หมดนะครับ โอเค ท่าที่5นี้นะครับคือท่า Dumbbell Shoulder Press นะครับ ท่านี้นะครับจะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าแล้วก็กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างเล็กน้อยนะครับผมแต่จริงๆแล้วยังโดนกล้ามเนื้อมัดอื่นอีกเยอะมากๆเลยนะครับผมท่านี้นะครับจะเล่นให้ถูกต้องเนี่ยอยู่ที่การเซตเบาะก่อนนะครับการเซตเบาะของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ75องศาจนถึง85องศาจะเป็นองศาที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับถ้าเกิดว่าเรานั่ง90องศาจะเกิดอะไรขึ้นหลังของเราเนี่ยจะรับภาระเยอะมากโดยเฉพาะหลังล่างของเราแล้วจะปวดหลังนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเอนเข้ามาเล็กน้อยจากนั้นนะครับเราจะถีบดัมเบลขึ้นมาเป็นการเซต เป็นลักษณะนี้ จากนั้นกางศอกออกเล็กน้อย ถือดัมเบลให้ตรง จากนั้นดันดัมเบลขึ้นนะครับ แล้วบีบเข้ามา ทีนี้ดัมเบลของเราเนี่ยไม่ควรดันแล้วออกไปเป็นลักษณะนี้ จะหุบเข้ามาเล็กน้อย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยดันออกไปเนี่ยหัวไหล่ของเราเนี่ยครับมันจะถูกยืดออก การที่หดเข้ามาเป็นลักษณะนี้จะทำให้กล้ามเนื้อหัวไหล่ของคุณเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่นั่นเอง ถ้าเกิดกว้างขึ้นจะเกิดอะไรขึ้น ไอ้ตรงนี้บีบไม่สุด จากนั้นนะครับเราจะลดดัมเบลลง ให้ดัมเบลเนี่ยขนานกับหู จากนั้นดันขึ้น นะครับ key สำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ดัมเบล key สำคัญจริงๆแล้วอยู่ที่ศอก ยิ่งศอกลงลึกมากเท่าไหร่นะครับ หัวไหล่ด้านหน้าของเราและข้างๆของเราเนี่ยจะทำงานเยอะ และที่สำคัญสำหรับท่านี้นะครับคือเวลาที่คุณเล่น shoulder press ขึ้นไปเนี่ยคุณควรที่จะเกร็งท้องด้วย ถ้าเกิดว่าคุณไม่เกร็งท้องเนี่ยหลังด้านล่างของคุณเนี่ยจะรับภาระเยอะมาก และจะทำให้คุณปวดหลังนั่นเองครับ ท่าที่6นะครับคือท่า barbell squat นะครับ ท่านี้นะครับจะโดนกล้ามเนื้อต้นขาก้นสะโพกหลังขา หรือว่าเป็นกล้ามเนื้อ part lower body ทั้งหมดเลยนะครับเป็นกล้ามเนื้อที่ต้องเล่นนะครับบางคนเองเนี่ยบอกว่าอยากลดไขมันแต่ไม่เล่นขาผมบอกเลยว่าลดไขมันช้ามากหรือว่าแทบที่จะลดไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอยากลดไขมันต้องเล่นขาเรามาดูวิธีการเซตก่อนนะครับเราจะใช้บาร์เบลในการเล่นบางคนเองเนี่ยบอกท่า squat ต้องเตือนก่อนนะครับ barbell squat kettlebell squat หรือว่า dumbbell squat ทุกอย่างต่างกันหมดนะครับไม่ได้แปลว่าท่า squat การถือดัมเบลหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเหมือนกันหมดไม่เหมือนกันนะครับ barbell squat จะโดนกล้ามเนื้อมัดหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะเตือนเล็กน้อยโอเค barbell squat นะครับเวลาที่เราจับนะครับผม จับกว้าง อันนี้การจับกว้างในที่นี้นะครับ ต้องรู้สึกว่าหัวไหล่ของเราสบายเวลาที่เราเอาศีรษะเข้าไป ไม่มีจุดจับที่ตายตัว อันนี้ผมบอกไว้เลย บางคนเองเนี่ยจับแคบแล้วรู้สึกดีกว่า บางคนจับกว้างอาจจะรู้สึกดีกว่า อันนี้ผมไม่ติด จากนั้นนะครับเราจะบีบสะบักเพื่อที่ทำให้เนื้อของเราเนี่ยหรือว่ากล้ามเนื้อ trapezius เนี่ยมันมีเนื้อขึ้นมาทำให้ปิดบริเวณตรงนี้ทำให้ไม่เจ็บหลัง จากนั้นนะครับเอาบาร์ออกมาเลย เราดูที่ขาของเรานะครับ ที่สำคัญที่สุดคือส้นเท้านะครับ ต้องขนานกับหัวไหล่ของเราเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเปิดปลายเท้าออกเล็กน้อยนะครับ เพื่อทำให้ฐานตัวเลยเนี่ยมั่นคง วิธีการเล่นให้ถูกต้องนะครับ คือการดึงสะโพกมาด้านหลังก่อนนะครับ การดึงสะโพกมาข้างหลังเนี่ยเป็นการทำที่ถูกต้องนะครับ เพื่อไม่ให้แรงกดเนี่ยไปอยู่ที่หัวเข่าเยอะจนเกินไปนะครับ ดึงสะโพกย่อย่อย่ออ่ะตรงเนี้ยต้นขาทำงานเยอะมากแล้ว จากนั้นดันขึ้น แล้ว pelvic tilt คือการม้วนสะโพกเพื่อเกร็งก้นนะครับ บางคนนะครับขึ้นตัวตรงไปแล้ว แต่ว่าแอ่นหลังแบบนี้ อันเนี้ยผิดนะครับ การที่ทำให้ถูกคือม้วนสะโพก pelvic tilt เพื่อทำให้กล้ามเนื้อก้นเกร็งนะครับ ถ้าเกิดว่าก้นเกร็งท้องก็จะเกร็งไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยไม่เกร็งก้นนะครับ ท้องของเราก็จะไม่เกร็ง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือปวดหลัง แต่ผมต้องขอเตือนก่อนนะครับว่าท่าที่เราเล่นอยู่เนี่ยคือเป็น half squat คือเล่นแบบปกติเลย ก็จะมีแบบ full squat full squat คืออาจจะดึงก้นเนี่ยต่ำลงมากว่าหัวเข่าอีกนะครับ แบบนั้นเองเนี่ยทำไมผมถึงยังไม่ค่อยแนะนำให้เล่น เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการที่ตึง hamstring ตึงก้นนะครับ หรือว่าตึง lower back บางคนเนี่ยเล่นเหมือนเลย แต่ว่าหลังม้วน พอหลังม้วนเกิดอะไรขึ้น เขาอาจจะเจ็บกล้ามเนื้อหลังด้านล่างนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้เล่นเป็น half squat ก็พอ ท่าที่ 7 นะครับคือท่า deadlift นะครับผม deadlift มันมีหลายแบบ มี sumo deadlift นะครับ มี stiff leg deadlift นะครับ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะครับคือ deadlift deadlift นะครับ จะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อก้นนะครับ เป็นหลักนะครับ แต่ใช้ต้นขาด้านหน้านิดนึง hamstring นิดนึง เรียกได้ว่าเป็น part lower body เลยนะครับผม วิธีการเล่นนะครับคือเราจะใช้บาร์เบลนะครับ เป็นลักษณะนี้ วิธีการจับนะครับ เราจะจับบาร์เนี่ยกว้างกว่าหัวไหล่ของเราเล็กน้อยนะครับผม ดึงออกมา บางคนนะครับที่ใส่น้ำหนักแล้วนะครับ อาจจะเซตจากพื้นก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการเซตอีกแบบหนึ่งแล้วจะวางขาเนี่ยแคบเข้ามาเล็กน้อยกว่า squat นิดนึงนะครับ ปลายเท้าชี้ตรงไปด้านหน้านะครับ ที่เป็นลักษณะนี้ ล็อกสะบักกดไหล่วิธีเล่นเหมือนเดิม ทุกครั้งที่เกิดการก้ม คุณต้องดึงสะโพกไปด้านหลังก่อนเป็นลักษณะนี้ แล้วย่อโน้มโน้มรูดบาร์ติดเข่าจากนั้นถีบขึ้น แล้วขมิบก้นนะครับ การขมิบก้นคือการเกร็งก้นนั่นเองครับ ลงหายใจเข้า ถีบขึ้นแล้วหายใจออก โอเค ท่าที่ 8 นี้นะครับคือท่า leg lunge นะครับ แต่เราจะเล่นเป็น front lunge คือเดินไปด้านหน้านะครับ ย่อลงนั่นเองครับผม บางคนได้ยินท่านี้แล้วเลี่ยงเลยนะครับต้องบอกเลยว่าท่านี้เนี่ยลดไขมันได้ดีมากๆอย่าเลี่ยงนะครับผมท่านี้นะครับจะโดนในส่วนของต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านหลังน่องสะโพกก้นนะครับโดนเยอะมากนะครับสำหรับท่านี้วิธีการเล่นของท่านี้นะครับคือเราอาจจะไม่ต้องถืออะไรเลยหรือบางคนเนี่ยอาจจะใช้บาร์ก็ได้อาจจะใช้ kettlebell อาจจะใช้บาร์เบลอันนี้แล้วแต่วิธีการเล่นนะครับคือเราจะก้าวขามาด้านหน้านะครับผมเป็นลักษณะนี้จากนั้นนะครับเราจะเปิดส้นเท้าขึ้นนะครับเพื่อให้แรงโน้มถ่วงเนี่ยมาอยู่ที่บริเวณต้นขาด้านหน้าที่เรากำลังก้าวไปอยู่นะครับจากนั้นย่อขาลงให้ต้นขาขนานพื้นเป็นลักษณะนี้จากนั้นดันขาด้านหน้าขึ้น ปุ๊บใช้ขาด้านหน้าเป็นตัวดันนะครับที่ก้าวมาด้านหน้าจากนั้นเดินก้าวต่อไป แล้วย่อเป็นลักษณะนี้นะครับผมเวลาที่เราเล่นท่านี้นะครับเวลาที่เราก้าวไปเนี่ยเราเกิดการย่อเนี่ยคุณต้องเกร็งท้องจากนั้นคุณเกร็งท้องปุ๊บแล้วถีบตัวขึ้น เป็นลักษณะนี้บางคนนะครับก้าวขาแคบเกินไปนะครับก็จะทำให้แรงกดเนี่ยมาอยู่ที่หัวเข่าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องก้าวให้พอดีนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะก้าวที่แบบเป็นก้าวที่เป็นธรรมชาตินะครับก้าวแบบธรรมชาติเลยไม่ต้องตั้งใจอะไรมากนะครับก้าวให้ไกลไว้ดีกว่าก้าวแคบเกินไปนะครับผม ท่าออกกำลังกายทั้งหมดที่ผมแนะนำไปนะครับคือท่า compound movement นะครับใน1ท่านี้คุณสามารถได้กล้ามเนื้อหลายๆมัดใน1ท่านั่นเองครับคุณไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาเล่นท่า isolate ที่เป็นการเล่นแบบการใช้กล้ามเนื้อแค่มัดเดียวการเล่นท่า isolate นะครับไม่ได้ทำให้คุณเองเนี่ยสามารถที่จะพัฒนากล้ามเนื้อได้ท่า compound movement เนี่ยเป็นท่าที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจท่า compound movement ให้มากขึ้นนะครับบางคนนะครับอยากที่จะลดไขมันหน้าท้องใช่ไหมครับแต่ทำไมผมถึงไม่แตะเรื่องกล้ามเนื้อหน้าท้องเลยเพราะว่าการเล่นกล้ามเนื้อหน้าท้องมันเป็นกล้ามเนื้อมัดเดียวนะครับหรือว่าท่า isolate ซึ่งท่า isolate อย่างที่ผมบอกไปก็คือมันไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยพัฒนานะครับการเล่นกล้ามเนื้อ isolate เนี่ยมันใช้แคลอรี่ที่ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปเล่นท่า compound ท่า compound เนี่ยใช้กล้ามเนื้อหลายมัดพอกล้ามเนื้อหลายมัดเข้ามาช่วยหรือช่วยพยุงเนี่ยมันสามารถที่จะใช้แคลอรี่ได้มากขึ้นกล้ามเนื้อใช้งานได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณควรจะเล่นท่า compound movement ดีกว่านั่นเองครับการลดไขมันนะครับเราไม่ได้ดูแค่เพียงแค่ท่าออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับแต่มันยังมีปัจจัยอื่นๆอีกด้วยนะครับหนึ่งเลยนะครับคือท่าออกกำลังกายที่คุณเลือกเล่นเนี่ยคุณจะต้องเล่นให้ถูกต้องใช้กล้ามเนื้อให้เป็นนะครับ2คือการจัดโปรแกรมการออกกำลังกายให้เป็นนั่นเองครับ3คือการกินให้ถูกนะครับการกินถูกไม่ได้แปลว่ากินคลีนการกินคลีนจริงๆไม่ได้กินถูกนะแต่การกินให้ถูกคือคุณจะต้องกินให้ครบปริมาณสารอาหารที่ร่างกายของคุณต้องการนั่นเอง 4 คุณจะต้อง cardio ให้ตรงตามเป้าหมายที่คุณต้องการ 4 ปัจจัยที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยจะทำให้คุณเองเนี่ยสามารถที่จะลดไขมันได้อย่างแน่นอนครับและบางคนเองเนี่ยที่ยังไม่มีความรู้หรือว่าไม่มั่นใจอยู่ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับผมแนะนำว่าให้เข้ามาปรึกษา FIT DESIGN PRIME นะครับ FIT DESIGN PRIME นะครับจะวิเคราะห์ร่างกายของคุณเนี่ยทั้งหมดเลยครับตั้งแต่คุณเดินเข้ามานะครับผมคุณจะได้รับอะไรบ้างก็คือคุณเองเนี่ยจะได้รับการวิเคราะห์อย่างละเอียดเลยนะครับพวกเราเองเนี่ยจะดูว่าคุณเองเนี่ยกินอะไรบ้างผิดพลาดตรงไหนบ้างและเราจะคอยปรับแก้ไขให้คุณนั่นเองครับผม ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากจะเข้ามาปรึกษาทีม FIT DESIGN PRIME นะครับสามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับผม add ไลน์มาได้เลยที่ Line @fitdesignfitness นะครับพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับผมทางเรายินดีให้บริการครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นท่าออกกำลังกายที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะลดไขมันได้อย่างแน่นอนครับลองไปปรับใช้กันได้เลยนะครับ